เทวดาเข้าถือเอาพื้นที่ อานนท์ ใครหนอจะสร้างเมืองในปาตลิคาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สุนีธะและวัสการะอำมาตย์ผู้ใหญ่ในมคธรัฐ จะสร้างเมืองปาตลิคาม เพื่อป้องกันพวกเจ้าวัชชี อานนท์ สุนีธะและวัสการะอำมาตย์ผู้ใหญ่ในมคธรัฐ จะสร้างเมืองในปาตลิคาม เพื่อป้องกันพวกเจ้าวัชชี ก็เปรียบเหมือนท้าวสักกะทรงปรึกษากับพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ ในที่นี้เราได้เห็นเทวดาเป็นอันมาก นับเป็นพันๆ เข้าถือเอาพื้นที่ในปาตลิคาม ด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ เทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ เข้าถือเอาพื้นที่ในส่วนใด จิตของพระราชาและราชมหาอำมาตย์ผู้มีศักย์ใหญ่ก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในส่วนนั้น เทวดาชั้นกลางเข้าถือเอาพื้นที่ในส่วนใด จิตของพระราชาและราชมหาอำมาตย์ชั้นกลาง ก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในส่วนนั้น เทวดาชั้นต่ำเข้าถือเอาพื้นที่ในส่วนใด จิตของพระราชาและราชมหาอำมาตย์ชั้นต่ำก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในส่วนนั้น อานนท์ ที่นี้จักเป็นที่อยู่อันประเสริฐ เป็นทางค้าขาย เป็นนครอันเลิศ ชื่อว่าปาตลีบุตร เป็นที่แก้ห่อสินค้า แต่นครปาตลีบุตรจักมีอันตรายสามประการ คือไฟ น้ำ หรือการยุให้แตกพวก